อันนี้หน้าม้า
นี่นะครับพ่อตากำลังจัดสวนอยู่หลังบ้านนะครับ โอ้ยบรรยากาศ
เมื่อวานซื้อมา 4,500 ต้นนี้
ต้นอะไรพ่อ
บอลหน้าม้า
พ่อจะย้ายมาอยู่ตรงนี้กี่ต้นเนี่ย
บอลหมดเลย5 ต้นเนี่ยแค่นี้เอาแค่นี้พอ อันนี้ขโมยมามันหยิบง่ายอันนี้หมาจะได้เห่า บอล
นี่นะครับ
อันนี้บอลแอฟริกาครับมาจากแอฟริกา
นี่มีแอฟริกาอีกไปนู่นเลย
แตกใบแล้วเห็นเปล่าเนี่ยมึงดู เมื่อเช้ายังตูมเลยบุ๊กนี่ก๊อฟดูแตกใบแล้ว
ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่พอดีวันนี้ว่าง
1 2 3 4 5 ต้นประมาณ 75,000 ซื้อมา
ไหนระฆังต้นไม้พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นู่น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 
นี่ไปดูนะครับตอนนี้ต้นไม้เราเป็นราคา
อันนี้ตระกูลว่านครับ
ไปพาไปดูหน่อยพ่อ
ว่านมหามงคลครับ
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย นี่นะครับไตนะครับไตเรือเราไตแกนี่เอง
เมื่อวานเขาจะปิกอัพเอาไปประมาณ15 กระถางได้
โอ้โห นี่นะครับคลังต้นไม้
เหลือไหม
มีต้นอะไรบ้างพ่อแนะนำ
หมดแล้วตัวดีเขาไปหมดแล้วเมื่อเช้าไป15กระถาง
นะ
มีตั้งแต่300กว่า400 500นี่อีกต้นหนึ่ง จันนางกวักมหาเสน่ห์
นี่มีมหาเสน่ห์ แต่บอลสีไปไหนไอ้นั่นน่ะบอลต้นนั้นน่ะ
อ๋อลืมเลยเนี่ยต้นห่มูต้นนี้ไม่ได้
นี นะครับนี่
เกล็ดเพชรมณี ไม่ได้
พูดเป็นตัวเลขเลย
แต่ตัวเลขต้นขนาดนี้ก็ประมาณตั้ง
เอาความจริงนะ
600-700
โอ้โห600-700เลยเหรอ นี่นะครับต้นอะไรนะเกศเพชรมณี เป็นบอลนะครับเป็นต้นบอลใช่ไหมพ่อ
บอล แต่ต้นใหญ่ก็ยิงแพงก็แพงอันดับตามอันดับ เมื่อวาน
นี่นะครับมาดูได้นะครับ
เช้านี้ไป 15กระถางเขามานั่งรถเอาไปเลย
แล้วย้ายไปไหนเนี่ย
อันนี้นะสวนบอล
ย้ายไปสวนบอลนะครับ
บอลเงินล้วน
ตอนนี้พ่อตากำลังมีงาน
เช้าปล่อยไปแล้ว15 กระถาง
นี่นะครับ ไตเรือนะครับแต่ตอนนี้ผันตัวมาขาย บอลด่างเหรอพ่อ
ตระกูลบอลครับ บอลด่างก็มี
<laughs>
บัวด่างยังมีบัวลอยน้ำด่าง
เหรอ รายได้เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ย
สายพันธุ์อินโดนีเซีย รายได้ยังไม่เพิ่งจะเริ่มขายครับปลูกมาหลายปีก็เพิ่งจะขายครับ
<laughs> ไปนะครับวันนี้ชีวิตไตแก่นะครับ
เมื่อเช้าก็ออเดอร์ไป15กระถางประมาณ 9,500
จากที่ คลื่นลมแรงนะครับเรือออกไม่ได้เขาก็จะมา ทำเกี่ยวกับเนี่ยครับต้นไม้นะครับ
อาชีพเสริม
มีบ่อปลาด้วยนะครับบ่อปลาอย่างสวย
อย่ารู้เดี๋ยวเขาหาอุรวยอีกชิบหายกรมสมพงษ์สัมภากรมาตรวจกันทรัพย์สินกันยับอีกปปงปปงมา
นี่ <laughs>
ยับไม่ได้ไม่ได้
นี่นะครับเราก็อยู่กับ
ซุ่มไว้ เราต้องทำแบบซุ่มๆ
ไตแกะ นี่ พอแล้วเหรอเอาเก็บมาแค่นั้นพอแล้วเหรอพ่อ
แค่นี้พอแล้ว ชุดนี้จะราคาแพงหน่อย
ไปแล้วนี่ครับสวน บ้านสวนตะแกะนะครับ มีแต่ป่า
ตัวนี้750ไม่ได้นะครับขนาดเตี้ยแค่นี้ก็500แล้วอ่ะ3ใบ1,800นะครับจะสูง
ไหนมาแนะนำต้นไม้หน้าบ้านดีกว่าพ่อ เดี๋ยวนะ
พอก่อนเดี๋ยวคุณจะดังใหญ่โต
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวมาพามาดูต้นไม้หน้าบ้านนะครับ
ตอนนี้กำลังวิจัยต้นทุเรียนอยู่
เดี๋ยวผมไม่ขอโทษ
วิจัยทุเรียนปลูกในกระถางอ่ะ
นี่นะครับข้างต้นไม้
เนี่ย โดนแดดแล้วจะเหี่ยว
<laughs>
หมดเลยเมื่อเช้าโดนไป15กระถาง
นี่นะครับมันมีคลังอยู่ ว่างๆนะครับจากที่ไม่ได้ออกเรือก็มาปลูกต้นไม้นะครับ
นี่ท่านผู้ชมไอ้จนเนี้ยว่าเศรษฐีปลูกมา3
ชีวิต
ปีไอ้คนปลูกยังจนอยู่เลยไม่รู้เศรษฐีแบบไหน
<laughs>
พูดแล้วเศร้า พอ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนที่จะอ่านกันมากกว่านี้
เอาพ่อสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนนี่
พอจบคลิปแล้ว
ไตแกบอกจบคลิปแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านไตแกจบคลิปนี้ก็
มีบอล ไปก็ยัง
สวัสดีนู่นไปนู่นแล้วนี่นะครับไตแกสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพ่อสวัสดีครับ
มีบอลอยู่ ครับ อีก3 เดือนก็มาเจอกันใหม่ครับ
<laughs>